สวัสดีครับเต๋าภูศิลป์ครับเต๋ารับบทเป็นบักเคนนะครับซึ่งก็เป็นตลกอยู่ในคณะระเบียบวาทศิลป์นะครับแล้วก็มีเพื่อนชื่อขนุนนะครับแล้วก็บักเพิ่มแล้วก็บักแม็กนะครับถามว่าเป็นคนตลกไหมจริงๆแล้วต้องบอกได้เลยว่าผมอ่ะไม่ใช่คนตลกแต่ว่าพอได้เข้ามาเล่นหนังเรื่องนี้ทำให้เราได้ละลายพฤติกรรมของตัวเราเองสรุปแล้วเป็นคนตลกเป็นคนตลกครับ สวัสดีครับผมชื่อเด็กไส้เคนผมอ่ะอยากเล่นเป็นหมอครับ เป็นเพราะอย่างโฮบะครับ เพราะว่าผมสิริสูไอ้หมอนั่นของเธอแหละครับ ตลกไหมอ่ะตลกไหมอ่ะ ยี่สิบเก้า กันยายนนี้นะครับผมเชิญชมนะครับผมภาพยนตร์ฮักเจ้าอีหลีนะครับในโรงภาพยนตร์นะครับมาม้วนมาซืนกับบักเคนนะครับแล้วก็พ้องเพื่อนคณะตลกนะครับแล้วก็คณะหมอลำระเบียบวาทศิลป์ด้วยพี่น้อง